ส่วนฝั่งกัมพูชา ก็ล่าสุดเนี่ยด้วยความที่อาจจะ มีปัญหาภายในประเทศเองละมั้งผมว่า
ครับ อืม
นะเพราะเห็นบอกว่าจากไอการที่มาหาเรื่องหาราวกับประเทศเราเนี่ยนะคนกัมพูชาบางส่วนก็ไม่ค่อยพอใจหรอกเพราะยิ่งคน
ครับ
แนวตะเข็บชายแดนเนี่ยเขาทำมาหากินกับคนไทยทั้งนั้นน่ะ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็พวกไปป่งไปเป็ดเนี่ยบอลเบิร์นก็แย่ใช่ไหมตอนนี้ก็
อืม
เลยอาจจะเสียแต้มนะฮะแล้วก็ พอไทยเราเริ่มยกระดับหลายๆมาตรการไปเนี่ยก็มันก็เกิดผลกระทบไปที่คนกัมพูชา
ครับ
ก็ฮุนเซนเลยพยายามจะปลุก
อื
กระแสชาตินิยม
ม
โดยให้นี่ฮะคุณลูกชายฮะ คุณมณี
โอ้โห
นี่คนนี้ฮะคุณมณีฮะ
เหรอนี่คุณมณีเหรอ
ก็จัดฉากใหญ่เลยฮะ แกเป็นDeputy Prime Minister นี่คืออะไรผู้ช่วยนายกรัฐมนตรี และแกเป็นประธานของกลุ่มวัยรุ่น ก็คือ Union of Youth Federation of Cambodia
อ๋อ อ๋อ ครับ
ให้จัด ชุมนุมใหญ่
ครับ
นะฮะเพื่อแสดงพลัง ก็จะจัดที่ใจกลางพนมเปญเลยนี่ใช่ไหม
สหพันธ์เยาวชนกัมพูชา
ฮะ
นะวันพรุ่งนี้นัดชุมนุมใหญ่นะจุดนัดพบรวมพลกันที่วงเวียนเอกราช
อืม อื
นะไม่รู้ว่าวงเวียนเอกราชนี่อยู่ตรงไหนนะครับน่าจะอยู่ใจกลาง
ม อืม นี่โปสเตอร์เขาโปสเตอร์เขา
พนมเปญเลยไหม นะก็เขาออกโปสเตอร์ตรงนี้มาแล้วพี่โก้
ฮะ
และอีกข้อความหนึ่งเป็นภาษาเขียนนะก็ผมก็อ่านไม่ออกหรอกนะแต่เป็นการสื่อสารจับใจความได้ว่านี่แหละเป็นการชุมนุมครั้งใหญ่ นะ ก็เพื่อสนับสนุนรัฐบาลและก็กองทัพในการปกป้อง
คือปกติเขามีแต่ประท้วงรัฐบาล
อันนี้เป็นการ
อันนี้ ชุมนุมแสดงพลัง
หนุน
สนับสนุนรัฐบาล
รัฐบาลและก็กองทัพปก่ป้องชายแดนสู้กับไทย
เพื อสู้กับไทย
นะฮะ
เอากับเขาสิผมไม่อยากเห็นเหมือนกันว่าจะระดมมาได้สักเท่าไหร่อันนี้ต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชาไหม
คือ
ค่าเดินทาง
ไม่แน่ใจว่ามันจะมีสปอนเซอร์แบบนั้นไหมพี่โก้แต่
เต็มออกเต็มออกอะไรอย่างงี้ป่ะ
เป็นที่รู้กันว่าการแสดง ความเคลื่อนไหวการจัดกิจกรรมใดๆในทางการเมืองบ้านเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นสิ่งที่ต้องห้าม
คือฝ่ายค้านไม่ต้องพูดถึงทำอะไรไม่ได้หรอก
5 คน 10 คนลองมาแหลมออกมานะไม่ได้การชุมนุมใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในฝั่งเขาได้นั่นก็คือมีรัฐบาลเป็นเจ้าภาพ
อืม
อันนั้นก็เป็นที่เข้าใจกัน ก็ ต้องรอดูนะครับว่าหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะนะครับ พี่น้องเพื่อนพ้อง มวลมนุษย์ ร่วมโลกที่กัมพูชาเนี่ยนะฮะเขาก็อยู่ภายใต้ข้อจำกัดของเขาอย่างนี้แล้วถ้าจะออกมาแห่แหนแต่แต่กันมาสนับสนุนคนที่มองจากข้างบ้านเข้าไปเนี่ยโอ้โหนี่อยู่สุขสบายชาวบ้านอดอยากนะฮะแล้วถ้าจะไปสนับสนุนอย่างนั้นกันมืดฟ้ามัวดินก็เป็นเรื่องของเขานะพี่โกนะ
อืม คือมันก็ ชัวร์มันจัดตั้งอยู่แล้ว
นะ
มันคงไม่แบบพร้อมใจกันออกมาเพื่อประท้วงไทยหรอกมันคงไม่ใช่หรอกมั้ง
อ๋อ คือด้านหนึ่งคงจะลืมเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ยากไปชั่วขณะอย่างนั้นเหรอ
ฮะ ฮะแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ฮุนเซนเนี่ยก็ โคตรตระกูลเนี่ยก็ตอนนี้เริ่มโดน
โอ้โห
อย่างล่าสุดที่
เจอทุกเม็ดทุกดอก
เพจ CSILA เนี่ยเขาเป็นคนเปิดก่อนอันนี้เขาแบบข้อมูลก็ลึกนะทำเป็นเล่นไป
ครับ ครับ
นะเขาก็บอกว่าในขณะที่ ทหารไทยแนวชายแดนต้องอดทนตากแดดตากฝน เพื่อเฝ้าพรมแดนเนี่ยนะ
ครับ
กัมพูชาก็อย่างที่ว่ามาใช้พรมแดนไทยเป็นช่องทางฟอกเงินผ่านบริษัทนอมินีแพลตฟอร์มเว็บพนันและตลาด over the counter เนี่ยก็คือไอการซื้อขายนอกตลาดเนี่ยนะโดย
ครับ
มีตระกูลฮุนเป็นศูนย์กลางสั่งการ แล้วเขาพูดถึง ญาติโกโหติกาของฮุนเซนเนี่ยคือฮุนโตเนี่ยตั้งกลุ่มขึ้นมาชื่ออะไรนะฮุยอะไรนะฮุยโอมเหรอ
ครับ
ฮุยโอมฮุยไม่รู้จะอ่านว่าอะไร
หุย เนี่ยหุยอ้วงหุยอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ฮุยเดิมผมอ่านฮุยวันเว้ย ตอนนี้เห็น คุณพี่ตั้งเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่
บอกอ้วงเป็นภาษาเขมร
ฮุยอ้อมอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่ามันมีการตรวจสอบพบว่า ไอ้เจ้ากลุ่มนี้มันเป็น บริษัทที่จัดตั้งมาเพื่อทำการเป็นแหล่งฟอกเงินเว็บพนันหลอกลงทุนนะ
โอ้โห โอ้โห
หลอกไอ้พวกสแกมเมอร์นะไอ้ call center
อะไรที่ผิดกฎหมายนี่เป็นเจ้าพ่อมิจฉาชีพเลยพี่โก้
เขาเรียกว่าแก๊งเชือดหมู
โอ้
Pig butchering เนี่ยรวมถึงแรงงานผิดกฎหมายนะ
โอ้โห ครับ
แล้วก็ได้เงินได้ทองไปก็เอาไปเล่นคริปโตแล้วก็ไปฟอกเงินผ่าน เนี่ยแหละสกุลเงินคริปโตบ้างเอาเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทั้งฝั่งกัมพูชาฝั่งไทยบ้าง
ครับ
ซื้อเป็นทองคำบ้างแล้วก็เห็นว่ามีนักการเมืองไทย บางคนก็ไปร่วมอยู่ในเครือข่ายฟอกเงินด้วยมูลค่าการฟอกเงินที่ทางสหรัฐเขาตรวจสอบพบนะ
อ๋อ โอ้ ครับ
เป็นเงินถึงผมนับตัวเลขนะมันคือ 11,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
อ่า
ตกเป็นเงินไทยก็ 400,000 ล้านฮะ
พอ โอ้โห
นะฮะแล้วอันเนี้ยตรงๆเลยก็คือเหยื่อส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยฮะซึ่งอันนี้
ครับ บ้านเราสิ โอ้ โหนี่ 400,000 กว่าล้านที่หลุดจากกระเป๋าคนไทยเข้านี่หมดอ่ะพี่โก้เนี่ย
ฮะเจ็บกระดองใจไหมล่ะ
โอ้
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ เราเนี่ยจริงๆควรจะใช้จังหวะนี้แหละขอแรงสนับสนุนจากสหรัฐหน่อยว่าเฮ้ยช่วยจัดการไอ้กลุ่มนี้หน่อย
อืม ครับ
แล้วไอ้เครือข่ายเนี่ยตามที่เห็น ในจอเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็บอกว่าไอ้เจ้าฮุยโอมฮุยวันอะไรเนี่ยนะควบคุมโดยฮุนโตเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะ
อืม
แล้วก็เป็นหลานของฮุนเซนนะแล้วก็
อืม
มีการใช้ เครือข่ายผ่านตัวกลางระบบฟอกเงินชื่อหวังยี่เชง
ครับ
นะแล้วก็เอาไปซื้อคริปโตไปลงทุนในอสังหาลงทุนในคาสิโนซื้อทองคำ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปฟอกนะฟอกเสร็จก็ไปเอี่ยวกับบริษัทชื่อ Prince Holding Group
ครับ
ที่มีฉินจื่อเป็นประธานบริษัทนะแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนคนสำคัญของพรรคประชาชนกัมพูชา
ครับ
แล้วก็ลงทุนอยู่ในคาสิโนจินเป้ยนะฮะแล้วยังมีกลุ่มชื่อบริษัทลียงพัฒกรุ๊ปนะก็เจ้าของคือใครไหม พัฒสุภา
โอ้นี่เศรษฐีกัมพูชานะเนี่ยอ่า
ภา ก็ได้เข้าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยให้ลายเส้นเข้าไปพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเกาะกง
ครับ
แล้วก็เนี่ยก็มาทำการซะอย่างนี้อีกแล้วเชื่อมไปถึงนู่นเลยฮะแฮกเกอร์เกาหลีเหนือ
โอ้โห
นะชื่อลาซาลัสกรุ๊ปเนี่ยก็มีหน้าที่นำเงินผิดกฎหมายเนี่ยเข้าระบบแล้วก็ไปแปลงเป็นสกุลบิตคอยอะไรทั้งหลายนะ
อืมเห็นอยู่นะเนี่ย
ตอนนี้ก็คุณเซนสมหวังแล้วก็เอาเรื่องเข้าสู่
อืม
ICJ แล้วก็ไอ้กรณีไอ้ข้อพิพาท
ครับ
JBC ก็เดี๋ยวก็คุยไป
คือเรื่อง ICJ เนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ยไม่รู้ไปก๊อปปี้นักร้องบ้านเราไปหรือเปล่าพี่โก้ไม่แน่ใจ
อ๋อที่ไปชูเหรอ
นะ ที่ไปชูยืนเหมือนกับทางนักร้องบ้านเราเวลาไปยื่นกกตปปชเสร็จแล้วก็เอามาชูถ่ายอย่างเนี้ย
อืม
นั่นคือเอกอัครราชทูตของท่านที่ไหนที่ศาลโลกอ่ะ
อ่า
นะ ท่านก็ในกรุงเฮกนะฮะท่านก็เอามายืนและท่านนายกฮุนมาเน็ตเขาก็เอามาโพสต์ในเพจว่าเนี่ย
อืม
เราได้ยื่นต่อศาล ICJ เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นในเรื่องของกัมพูชานาทีนี้น่าจะเป็นการขยับอีกหมากอีกตาหนึ่งพี่โก้
อืม
นะไม่หนึ่งไม่ห้าวเป้งกับไทยแล้วนะก็หันมาเก็บ เล็กเก็บน้อยเรื่องจตุพรอะไรก็ว่ากันไปแต่อีกด้านหนึ่งก็ไปปลุกเร้าคนในประเทศว่านะให้ลุกขึ้นมาสนับสนุนรัฐบาลลุกขึ้นมาสนับสนุนกองทัพ
อืม อืม อืม
นะฮะก็น่าจะเป็นอีกโหมดหนึ่งของทางฝั่งกัมพูชา